แล้วก็จำใส่หัวกะโหลกแกไว้ด้วยนะว่าแกกับฉันมันคนละระดับกัน
นี่คุณทำอะไรเนี่ยนั่นมันเอกสารสำคัญของบริษัทนะ
แกเข่งในกฎไม่ใช่หรอ ทำไมไม่บอกฉันล่ะ วันหน้าวันหลังฉันจะได้พลั้งมือให้ ขอโทษทีนะ
CVM Film
CVM Group สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวโอนสายให้นะคะ บีม ลูกค้า LKT โทรมา เดี๋ยวฉันโอนสายไปให้นะ ขอโทษนะคะคุณ หยุดก่อนค่ะ
มีอะไรแหกปากเป็นแม่ค้าตลาดนัดไปได้
คุณนัดใครไว้หรือเปล่าคะ
นัด สายแล้วด้วย
เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้านัดไว้รบกวนให้พนักงานลงมารับด้วยนะคะ
โอ๊ย ฉันไม่มีเวลาว่างทั้งวันอย่างแกนะ
แต่ว่ามันเป็นกฎของบริษัท เพื่อความปลอดภัยนะคะ
นี่แกคิดว่าฉันไม่ปลอดภัยเหรอ แกกำลังจะบอกว่าฉันเป็นโจรเหรอนั่งว่างจนสมองฝ่อหรือไงถึงได้ไม่รู้ว่าฉันเป็นคนสำคัญของที่นี่
จะเป็นคนสำคัญหรือพนักงานในบริษัทเองก็ต้องทำตามกฎของบริษัทที่วางไว้ค่ะ
เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นใคร แกรอก่อน
มีอะไรหยก
ฮัลโหลเยวาแกลงมาข้างล่างหน่อยสิ
ทำไม เกิดอะไรขึ้น
ลงมาเถอะนะพอดีฉันมีของเสียอยากจะให้แกจัดการหน่อยเร็วๆด้วยนะฉันไม่อยากรอ
เออ ได้ รอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแกเตรียมตัวเจอดีได้เลย ไม่รู้ซะแล้วตัวแม่อย่างหยกฟาดหมดไม่สนหน้าไหน
ฉันมาแล้ว มีเรื่องอะไรกัน
ผู้จัดการ
ก็ยัยพนักงานคนนี้นะสิไม่ให้ฉันขึ้นไปหาแกแถมยังมาหาว่าฉันเป็นโจรอีกฉันก็เลยเรียกแกลงมานี่ไง
นี่แกซื่อบื้อหรือแกโง่เนี่ย คุณหยกเขาเป็นคนมาขายงาน เขาต้องได้รับสิทธิพิเศษ ไม่จำเป็นต้องมีขั้นมีตอนอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าฝนแค่ทำหน้าที่ของฝนเท่านั้นเองนะคะ
สารแหน่นะสิไม่ว่า ทำให้เพื่อนฉันต้องเสียเวลาตั้งนาน เดี๋ยวฉันพักงานสัก3 เดือนดีมั้ง
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะฝนขอโทษค่ะผู้จัดการ
ขอโทษเพื่อนฉันด้วย
หนูขอโทษค่ะ
ก็ดีที่แกยังพอมีสำนึกอยู่บ้าง แล้วก็จำใส่หัวกะโหลกแกไว้ด้วยนะ ว่าแกกับฉันมันคนละระดับกัน
ไปกันเถอะหยกเสียเวลา
รอบหน้าแกหารปภมาแทนยายนี่ดีกว่า
จริงด้วยน่าจะประหยัดงบเยอะเลย
สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรคะ
คนเก่าออกไปแล้วเหรอ ทำดีจริงๆเลยเยวะ
คุณคะ เข้าไปไม่ได้นะคะ รบกวนแลกบัตร หรือไม่ก็ให้คนในตึกมารับก็ได้ค่ะ
แบบนี้อีกแล้วเหรอ บริษัทนี้เขาคัดแต่คนไร้สมอง มาทำตำแหน่งนี้กันหรือไง
มันเป็นกฎนะคะ ทุกคนต้องทำตาม
แต่ฉันไม่ แกคงยังไม่รู้สินะ ว่าไอ้คนเก่าที่มันเพิ่งตกงานไป มันก็ทำแบบเดียวกับแกนี่แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าแกไม่อยากตกงานแบบมัน ก็ปล่อยให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ค่ะ ยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎ
ดี ฉันกำลังอยากหาอะไรเล่นอยู่พอดี
เดี๋ยว คุณทำอะไรเนี่ย คุณคะ เอาคืนมานะคะ นั่นมันเอกสารบริษัทนะ
เอกสารบริษัทเหรอ
นี่คุณทำอะไรเนี่ย นั่นมันเอกสารสำคัญของบริษัทนะ
อุ๊ย เอกสารสำคัญเหรอ เอ๊ะแต่ไม่เห็นมีกฎข้อไหนบอกเลยว่าห้ามทำลายเอกสารสำคัญ แกเข่งในกฎไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่บอกฉันล่ะ วันหน้าวันหลังฉันจะได้พลั้งมือให้ ขอโทษทีนะ
ผู้จัดการสวัสดีค่ะ
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
เออ
ถ้าเธออยู่ที่นี่ แล้วใครอยู่ที่ประชาสัมพันธ์
เอ คือว่า
ผู้จัดการ ผู้จัดการคะ
คุณมาก่อกวนคนอื่นแบบนี้ คิดว่าตัวเองสูงส่งนักหรอ
ใช่ ก็เพื่อนฉันใหญ่ขับบริษัท ฉันจะทำอะไรก็ได้ ไม่ได้ต้อยต่ำเหมือนแก
พื้นดินมันก็สูงเท่ากันแหละค่ะ จิตใจต่างหากที่เป็นตัววัดว่าใครสูงใครต่ำ
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ
แล้วบ้านคุณสอนมารยาทมาแบบไหนล่ะคะ ถึงได้ทำตัวกลางเหยียบหัวคนอื่นเขาไปทั่ว
ปากเก่งนะแก
หยุดนะหยก
ยี่หว่า
นี่แกทำอะไร เป็นบ้าไปแล้วหรือไง
แกจะมาห้ามฉันทำไม ฉันกำลังจะสั่งสอนมันเลย หรือว่าแกจะสั่งสอนมันเอง
ฉันทำอะไรเขาไม่ได้หรอก แกรีบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ เพื่อนฉันใหญ่ ทำไมฉันต้องขอโทษ
แต่เขาตำแหน่งใหญ่กว่าฉัน
โอเปอเรเตอร์เนี่ยนะ ใหญ่กว่าแก
เขาไม่ใช่โอเปอเรเตอร์ แต่เขาเป็นประธานบริษัท คนที่แกมาขายงานให้เขาไง
ฮะ ประธานบริษัท แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
ไปกันเถอะหยกเสียเวลา
รอบหน้าแกหารปภมาแทนยายนี่ดีกว่า
จริงด้วย น่าจะประหยัดงบเยอะเลย
ท่านประธาน ฝนขอโทษนะคะ ที่ปล่อยให้พวกเขาเข้าไปโดยที่ไม่ได้แลกบัตรนะคะ
จะขอโทษทำไม เธอทำดีอยู่แล้ว ขอให้เธอรักษาความดีนี้ต่อไปนะ
ค่ะ แล้วพวกเขาล่ะคะ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันมีแผนที่จะแก้เผ็ดนิดหน่อย
แก้เผ็ด แก้เผ็ดยังไงเหรอคะท่านประธาน
เดี๋ยวเธอก็รู้
รีบขอโทษเขาสิหยกเดี๋ยวแกก็อดขายงานหรอก
หยกขอโทษนะคะหยกไม่รู้จริงๆค่ะ ให้โอกาสหยกเถอะนะคะท่านประธาน
คงจะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะสัญญาที่เราจะตกลงกัน คุณได้ทำลายมันไปหมดแล้ว
ใบเสนอขายงานของฉันจริงๆด้วย ยีว่าแกช่วยฉันหน่อยสิ
ฉันจะไปช่วยอะไรแกได้เรานี่ก็ดิวฉันเหมือนกันนะ
นี่แหละนะที่เขาว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คนหนึ่งจิตใจคับแคบรังแกคนอื่น ส่วนอีกคนก็ให้ท้ายไม่ตักเตือนกัน นี่แหละ มันจะพากันไปล่มจม
หยกผิดไปแล้วหยกขอโทษนะคะท่านประธาน
ใช่ค่ะหยกผิดคนเดียวหวานไม่เกี่ยวนะคะท่านประธาน
ยีว่าแกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ยายเพื่อนทรยศก็แกหาเรื่องเองจะมาโทษฉันได้ยังไงก็เพราะแกนั่นแหละทำฉันตกงานไปด้วยเลย
สมน้ำหน้า
อ้าวปากดีก็สวยสิ
เอาเข้ามาสิ
แกเข้ามาสิแกเข้ามานี่เข้ามาสิ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ